นี่คือชาเขียวแก้วละ 400 บาทนะครับ ไม่ได้โกหกนะฮะเดี๋ยวนี้ราคามันไปไกลมาก 395 ถ้าลาเต้ 415 395 แก้วละ 400มือสั่นเลยอะอืม มันก็สมมง 400 อยู่นะ ไม่มีความเฝื่อนตามที่เขาบอก แล้วก็มีความอูมามิ ถั่วๆนิดนึง ไม่มีความหญ้าเลยนะครับ เฮ้ยดีนะ อร่อยนะ มัทฉะแก้วละสี่ร้อยบาท
เออ ขอบคุณนะ
ประเดิมนี้ประเดิม
มันไม่ยาก
เออ มันไม่ยาก
อืมแล้วแม่แบบโทนถั่วชัดอยู่
แล้วนี่คืออะไร
เออ โดนป้ายยาไง
Public Lens นะครับ ได้ทั้งชาเขียวได้ทั้งแก้ว
เออ
ผมอยากรู้ว่าพี่ขายออกได้วันหนึ่งกี่แก้วครับเนี่ย
ก็ถ้าคนเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเสาร์อาทิตย์ก็จะประมาณสิบแก้วค่ะ
สิบแก้ว
ใช่ค่ะถ้าวันธรรมดาก็ห้าแก้วขึ้น
สิบแก้ว สิบแก้วก็สี่พันแล้วนะเป็นการแบบว่าเก็บเกี่ยวครั้งแรกของปีนะฮะ แล้วก็ได้ Gold Award ด้วย 400 บาท ทุกคนคิดว่ามันคุ้มไหมก็มาลองกันแล้วบอกนะหน่อยนะครับ